มาติดตามกันว่าพื้นที่แห่งนี้มีความสำคัญต่อชุมชนและเศรษฐกิจของชาวจังหวัดเพชรบุรีอย่างไรครับมาติดตามครับ เขื่อนเพชรบุรีเป็นเขื่อนทดน้ำสร้างเสร็จเมื่อปี 2493 มีหน้าที่ทดน้ำเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีโดยมีคลองส่งน้ำของเราอยู่จำนวน 4 สาย น้ำต้นทุนมาจากไหนน้ำต้นทุนมาจากอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง 2 แห่งขนาดใหญ่ 1 แห่งซึ่งถ้าเราทราบดีก็คือข้างบนนี้จะมีอ่างเก็บน้ำแก่งกระจานเป็นต้นทุนหลักเพราะฉะนั้นน้ำต้นทุนที่เราได้จากตรงนี้คือเราจะมีการโรยน้ำจาก 3 อ่างข้างบนลงมาเพื่อทดน้ำตรงนี้และส่งน้ำไปพื้นที่เพาะปลูก ในคลองส่งน้ำของเรารวมถึงเรายังมีหน้าที่ในการผันน้ำเข้าสู่ระบบคลองระบายน้ำด้วยครับ น้ำมามากปุ๊บเนี่ยเราต้องผันเข้าคลองส่งน้ำคลองระบายน้ำของเราเพื่อไม่ให้ไหลไปผ่านตัวเมืองเพชรบุรีเพราะถ้าเกิดเราปล่อยน้ำในก้อนนี้ ถ้าหน้าฝนถ้าเราปล่อยเกินเนี่ยจะมีผลกระทบต่อพื้นที่ด้านล่างเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราจะมีหน้าที่การจัดจราจรทางน้ำให้ผันออกสองข้างเพื่อไม่ให้ลงไปท้ายน้ำมีผลกระทบกับชาวบ้าน ถ้ามีน้ำในครอบคลุมทุกพื้นที่เนี่ย ชาวบ้าน อยู่ดีมีสุข มีรายได้เพิ่มมากขึ้น รวมถึงอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยว จังหวัดเพชรบุรีห่างจากกรุงเทพแค่120 กิโลรวมถึงมาดูเขื่อนเพชรของเราหรือมาเที่ยวรีสอร์ทมากินขนมหวานเมืองเพชรมาดูชุมชนที่เขามีเศรษฐกิจความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนี่ย ขับรถชั่วโมงเดียวครับ ผมเทียบเลยเป็นหัวใจของจังหวัดเพชรบุรี ที่สามารถสูบฉีดถ้าเปรียบเทียบคลองส่งน้ำของเราก็คือเหมือนเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงจังหวัดเพชรบุรีเพราะฉะนั้นเขื่อนเพชรเนี่ยคือเป็นหัวใจที่สามารถ ผลิตน้ำไปหล่อเลี้ยงพื้นที่ครอบคลุมทั้งจังหวัดเพราะในส่วนนี้ก็คือเราสามารถบริหารจัดการน้ำเพื่อครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของจังหวัดเพชรบุรีครับ